สวัสดีครับ FC นะครับ สวัสดีครับนะครับสวัสดี FC
สวัสดีสวัสดีครับ FC ทุกๆคน
ครับสวัสดีครับครับครับมื้อนี้นะครับ มาหายายพรอีกแล้วมื้อนี้นะครับเนาะ นะครับหายายพรมื้อนี้นะครับ มาซื้อแตงนะครับ มาซื้อแตงโมนะครับแตงโม
ซื้อแตงโมมาซื้อฟักทอง
แตงโมนะครับแตงโมโอ้โหนะครับ
แล้วก็มี ฟักทองน้ำเด้อฟักทองเนี่ย
มีฟักทองนะครับฟักทองนะครับฟักทองโลละ7 บาทฟักทองนะครับเนาะนะครับ แตงโมก็14 บาทเหมือนเดิมนะ
เออ
นะครับ นะครับมื้อนี้บ้านเพื่อนนะครับมาชมมาเที่ยวบ้านเพื่อนนะครับมื้อนี้นะครับบ้านยายพรนะครับ นะครับพา FC นะครับ มาเบิงมาชมนะครับ ฟักทองนะครับปลูกกับ ผสมผสานกับไร่แตงโม นะครับพา FC มาชมมาเบิงนะครับ แล้วก็มาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวบ้านเพิ่นนำนะครับมื้อนี้ นะครับ ครับเดี๋ยวจะมาซิมนะมาซิมจักหน่อยที่จะหวานบ่เนาะครับแตงโม ยายพร นะครับ <laughs> มาซิม <laughs> นะครับเดี๋ยวซิมจักหน่อยนะครับซิมจักหน่อยดิ หวานบ่ อากาศร้อนๆทังทีนะครับ <laughs> ซิมแตงโม <laughs> นะครับ
แม่ขอบคุณครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับ หวานนะครับอากาศร้อนนะครับ แตงโมหวานมากนะครับ หลังจากที่ตัดมา ไว้จักมือแล้วเนี่ยพ่อนประมาณจักมือแล้วแตงโมนี่ตัดมาไว้
อันนี้ประมาณอาทิตย์ กว่าๆหน่อย
ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะโอ้โหรู้สึกว่าหวานเนาะครับ
เออ
ถึงมันทิ้งต้นนะครับเนาะ
เออเออ
ทิ้งต้นมาแล้วก็ มาพาลองชิมลองกินเบิ่งนะครับ หวานนะครับ หวานมากเลย นะครับ นะครับ FC นะครับ อยากมาซื้อฟักทองนะครับ ก็มาซื้อได้อยู่บ้านเพิ่นนี่แหละนะครับ
อยู่ตำบลหนองซี่เด้อบ้านหนองปะตอง
บ้านหนองบาตองตำบลนนทรีอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับฟักทองกันโลละ
7 บาท
7 บาทเนาะนะครับ7 บาทนะครับ นะครับก็ลูกใหญ่พอสมควรนะครับนะ นะครับ นะครับ มาชมมาเที่ยวบ้านเพิ่นมื้อนี้นะครับ บ้านเพิ่นสวย นะครับ บ้านเพิ่นสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวบ้านลุงพรเบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะ นะครับ นี่ก็บ้านเพิ่นนะครับ บ้านลุงพรนะครับ นะครับ รีวิวให้เบิ่งจักหน่อยนะครับนะได้ๆก็มาเที่ยวถึงบ้านเพิ่นแล้ว นะครับ บ้านเพิ่นก็สวยสวยอยู่นะครับเนาะ สวยอยู่ นะครับ มารีวิวนะครับ มาเที่ยว นะครับ มาชมนะครับพา FC มาเบิ่งนะครับ ว่าจะมาซื้อแตงนะครับ แตงโมเพิ่นนั่นแหละมีดสองนะครับบังเอิญเพิ่นเหมาสวนไปแล้วนะครับ มีดสอง เหมาสวนให้ <laughs> คนรับเหมาไปแล้วนะครับ ประมาณ100,000มั้งไอ้เหมาสวนไปเนาะ
เออเออเสีย
100,000เนาะนะครับ เออมีด ลาย
มีสอง
มีดสองเพิ่นนะครับเพิ่นเหมาไปแล้วนะครับ ขายดีนะครับ จนคนนั้นอยากซื้อคนนี้อยากซื้อก็เลยเหมาสวนไปเพิ่นเลย
แม่ อันนี้มัน
อืม
นะครับ
อันที่สองอะครับ
ไม่แรก
อ๋อมีดแรก
นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเนาะประมาณนี้แหละนะครับ
แต่ที่วางอยู่คือมีดสอง
อย่างไรก็ฝากช่องบ่าวแตงโม channel ในเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนำเนี่ยนะครับ
อันนี้ก็ยังมีลูกใหญ่แบบนี้ก็มีอยู่
เราต้องไปเฝ้ามันไหม
ครับก็จะประมาณนี้นะครับเนาะนะครับ
เขาจะจ้างเรา
เดี๋ยวก็
ใช่ไหม
เพราะเขา คุยกับเราเสร็จสรรพแล้วเขาจะเอาเขาบอกเลยจ้างลุงเฝ้าให้
ขอให้ FC นะครับ ท่านผู้ชมนะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิป
สองสามวัน เฝ้าไปนอนเฝ้านอนกลางวัน
นะครับตั้งแต่แรกจนจบนะครับเนาะ
นอนเล่นอยู่เฝ้า
นะครับขอให้FC พ่อแม่พี่น้องนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนให้ร่ำให้รวยทุกทุกท่านนะครับมื้อนี้ลาไปก่อนนะครับเนาะ
เฝ้า
เออ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีที่ทุกๆคน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม